สวัสดีครับทุกคนครับเรามาชมเกมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศอีกซีซั่นหนึ่งนะครับเป็นซีซั่นที่ 28 ครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นไร้บอลดำนะครับนัดชิงก็ใช้บอลทองล้วนนะฮะระหว่างคุณป๊อกดูเบียนะครับที่เอาชนะคุณเอ็มอภิชัยมาได้ในรอบรองนะครับพบกับคุณโอมรัตตินันครับที่เอาชนะคุณชาลิฟมาได้ครับ
สวัสดีครับ ผมรัตตินัน มอนเตอร์โอมไทยแลนด์ครับ ซีซั่นนี้ซีซั่นแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อกครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
ทีมบอลทองล้วนของคุณโอมครับมากับแผน 4-2-2-2 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอเล็กซ์เมเลตนะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนลูเบนดีแอสกับอีแดมิลิเตาครับแบ็กซ้ายซีแอสโคเลซินาครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนนะครับอาเดียงลาบิโอกับตำนานญี่ปุ่นอย่างจุนอิจิอินาโมโตะนะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายอาเซนซิโอครับฝั่งขวาจาดอนซานโชแผนนี้มีหน้าต่ำนะครับเป็นเชลฟิลิกส์แล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ส่วนบอลทองล้วนของคุณป๊อกนะครับผมใช้แผน 4-1-3-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นซาวาโตเล่ซิลิกูนะครับผมแล้วก็ใส่เซนเตอร์แบ็กมาถึง 4 คนครับก็มีโจโกเมสนะครับเพสแนลคิมเบมเบ้อีแดมิลิเตานะครับแล้วอีกคนนึงก็เป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับลูคัสตอเรล่าครับผมมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายอาร์เซเนอลมาซิยาวครับฝั่งขวาทาเคฟุสะคุโบะนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับมาตินโอเดการ์ดคูโซนาเป็น carry over player นะฮะมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับเจมี่วาร์ดี้ครับเอาละครับเกมเริ่มครับ BCL ซีซั่นที่
Absolutely splendid.
28 ซีซั่น
The folk of this town have come out in their droves for this match.
ไร้บอลดำนะครับคู่ชิง ชนะเลิศเป็นการใช้บอลทองล้วนนะฮะ
Why wouldn't they?
ระหว่างคุณโอมนะครับวันนี้มากับชุด
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
โมเดลของทีมชาติ เนเธอร์แลนด์ครับเสื้อสีส้มบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนคุณป๊อกนะครับ
Everybody has been attracted to it.
ก็
It has been the talk of the town,
มากับโมเดล เลดบูบากัน ติโน่นะครับผมเสื้อ
and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
สีขาวครับ เป็นจังหวะเกม รุกของคุณป๊อกครับโอเดการ์ดเบิ้ลมาให้กับฟิลิกซ์
Coaches
ฝากไว้ ที่ตอเรล่าหมุนตัวและ
have carried thousands of away supporters here.
ตวัดมาให้กับอาซินิมาซิยาหลุดเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห แบบนี้
All of it adds up.
เอี้ยวตัวแล้วปั่น1-0ครับขึ้นนำไปแล้วครับคุณป๊อกจากอาซินิมาซิยาโอ้โหแบ็คขวาหายไปครับเทนเนสเดอร์อาโนน่าจะเติม เกมลุกขึ้นไปแล้ว
Right in front of goal, there was no way he was going to miss.
ลงมาไม่ทันครับ ดูครับอาโนยังอยู่กลางสนามอยู่เลย ครับ
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
แล้วสไลด์เสียบ2คนก็ ไม่ทันแล้วครับ เซนเตอร์แบ็คของคุณโอม โอ้โหจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยคุณโอมทำเกมลุกฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าหน้าที่ของวิงแบ็กก็คงต้องเติมขึ้นไปแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ฮะตัดเกมได้แล้วสวนไวเลยครับคุณป๊อกอาโนก็ลงมาไม่ทันครับนี่เป็นสาเหตุที่หลายคนนะครับผมเลือกใช้เซนเตอร์แบ็ก4คนนะฮะเพราะว่ากลัวจังหวะหลุดแบบนี้ของวิงแบ็กทั้งสองข้างนี่นะครับ
Well, that has certainly made things interesting.
เอาละครับ ขึ้นนำไปแล้วครับคุณป๊อกจากออซินิมาซิยาวครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาโนลง ทีมบอลทองล้วนได้ครับนี่เป็นอาโนบอลทองนะฮะท่านผู้ชม
Intervention was very necessary.
เป็นเวอร์ชั่นเก่าที่เก็บไว้นะครับในปัจจุบันเนี่ยอาโนขึ้นเป็นบอลดำแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเก็บเวอร์ชั่นเก่าบอลสีเก่าไว้นะครับก็ยังมีอยู่ในทีมครับ
Torreira. Rudiger.
มาดูจังหวะเกมลุกของคุณป๊อกอีกแล้วครับตอเรล่า
Torreira.
บริการครับไหลไปให้กับวาดี้ครับ วิ่งลงกลับมาด้วยนะ
Well read, he sorted that out.
ฮะเพราะว่ากลัวจะล้ำหน้านะครับ แล้วเสียจังหวะไปเลย
And out to safety.
ต้องตั้งเกมตั้งตัวให้ ได้ครับคุณโอม
Tries to get it forward quickly.
เอาละฮะทำเกมลุกขึ้นบ้างครับฟิลิกซ์มาด้านขวาครับซานโชเจอกับคาเนล่าโอ้โหเราจะส่งคืนหลังครับ
Throw in.
ออกข้างไปเลยฮะ ตามกราฟิกก่อนเริ่มเกมนะฮะเราจะเห็นว่านักเตะของทีมเยือนก็คือคุณป๊อกเนี่ยจะไม่ตรงกับนักเตะที่ลงสนามจริง 100% ทุกคนนะครับผมเพราะว่านี่เป็นเงื่อนไขของเกมนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปส่องทีมตรงข้ามนะครับก่อนที่จะมีการเริ่มการแข่งขันเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้เข้าแข่งขันมีการเปลี่ยนตัวณขณะนั้นนะครับเราจะไม่เห็นรายชื่อนักเตะที่จะลงสนามจริงๆครับเราจะเห็นแค่ตัวจริงฮะ
Torreira drives it forward.
มาชมเกมกันต่อครับฟิลิกซ์โดนปั๊มกับดีแอสครับแย่งไปได้ อินาโมโตะ แต่งมาให้กับซานโชแล้วมีฟิลิกซ์ครับวิ่งนำทาง ไปแต่ตรงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับฝั่งของคุณป๊อกเนี่ยใช้เซนเตอร์แบ็ก4คนนะฮะไม่มีเติมขึ้นมาครับฟิลิกซ์บริการมาด้านขวาสุดเลยครับวาดี้แล้วเบิ้ลมาให้กับมาซิยาครับจังหวะนี้อาโนไม่ขึ้นแล้วครับ
He's put paid to a promising
แหม ยืนตึงได้ดีครับแต่ต้องระวังจังหวะสวนกลับให้ดีนะฮะ
clearance and very necessary.
ครับเป็นจังหวะเกมรุกของคุณโอมบ้างครับซานโช ฟิลิกซ์วิ่งนำทางไปครับฟิลิกซ์ หมุนหนึ่งรอบแล้วจะแทงให้กับฮาแลนด์ครับจับบอลได้แล้วโอ้โหจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วนะครับไปติด
Gets away from his opponents. Martial, his goal-scoring skills have already been evident.
บล็อกของมิลิเตา ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ
Hoists it forward.
น่าจะเป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกนะฮะท่านผู้ชมอากาศน่าจะเย็นสบายนะฮะอิจฉาคุณโอมมากๆนะครับมีกองเชียร์ด้วยโอ้อึ่งอ่างเพียบครับเอาละครับมาดูเกมรุกทางด้านขวาครับอาโนคอสเข้าไปอย่าง
Alexander-Arnold. Sancho. Played into space out wide.
สุดสวยฮาแลนด์เข้าฮอตโอ้โห
He's got
1-1ครับท่านผู้ชมตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหลูกเปิดลูกแก้ตัวของอาโนครับเติมขึ้นมาทางด้านขวาครับแล้วคอสเข้าไปอย่างสุดสวยครับเดี๋ยวดูวิธีของบอลนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหคอสเข้าไปแล้วโอ้โหเข้าหน้าแข้งของฮาแลนด์ครับไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยครับผมเข้าฮอตแปรเข้าไปหวดเข้าไปแบบนี้ 1-1 ครับตีเสมอได้แล้วครับ ดูฮะ ตัวประกบก็ไม่เข้าบล็อกนะฮะท่านผู้ชมเอาละครับเกมกลับมาเท่ากัน 1-1 ครับแม่กองเชียร์ของคุณโอมได้ผลทีเดียวครับแหมอิจฉามากครับบรรยากาศแบบนี้
Added a whole new complexion to the game.
ถ้าเป็นผมก็คงหลับไปแล้วฮะ อากาศดีๆลมเย็นๆนะ ครับเสียงของอึ่งอ่างเสียงของ
For me, both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
จิ้งหรีดเสียงของ ธรรมชาติเคล้า เคลียแบบ นี้โอ้โหแล้วเงียบๆเล่นเกมชิลๆนะฮะโอ้โหเป็น
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
อะไรที่สวรรค์ มากครับท่านผู้ชม อิจฉามาก คุณป๊อกก็ยังทำเกมลุกได้อย่างต่อเนื่องครับมาซิยาวฟิลิกซ์ตวัดมาให้กับโอริกาดหมุนพลิกเกือบสวยครับแต่ว่ายังไม่ผ่านอาโนครับโอริกาดก็มีข่าวว่าซีดานจะเรียกกลับมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับหลังจากที่ไปเก็บเลเวลกับเรอัลโซเซียดาดในซีซั่นที่ผ่านมาครับ
Rabiot. Hit long and direct.
มาดูจังหวะนี้ครับยกมาให้กับฮาแลนด์ปล่อยบอลตกแล้วซัดโอ้โหยังติดเซฟของซิลิกูแม่ออกมาปิดมุมได้ดีครับซิลิกู บอลยังไม่ออกครับ ลูดิเกอร์ไปเก็บมาได้แม็กซิแมงมาตรงกลางครับตอเรล่า
Torreira.
โอริกาดหมุนหนึ่งรอบแล้วก็เลือกไปด้าน ขวาครับแต่ว่า
No, that's not the ball he wanted.
ไปเข้าทางลาบิโอ มาที่ลาบิโออีกครั้งหนึ่งครับ ฮาแลนด์พักไว้แล้วก็ฝากไว้ที่ลาบิโออีกครั้งหนึ่งครับจ่ายแล้ว
Rabiot
โดนปั๊มครับบริการแย่งไปได้ครับเป็น
gets it back.
จังหวะของคุณป๊อกอีกครั้งหนึ่งครับฟิลิก
Real chance to break.
ซ์ไหลมาให้กับวาดี้พักแล้วโอ้โหต้องย้อนกลับมาหลังครับท่านผู้ชมแล้วเสียจังหวะไปเลยอ้าวยังไปเอาคืนมาได้ครับบริการปั๊มกับดีเอส
Now it's Vardy. Ruben Dias positions himself well and cuts it out.
เป็นจังหวะได้ เปรียบครับ วางยาวให้กับฟิลิกซ์ไม่ถึงครับท่านผู้ชม
Well positioned to make that interception.
แม่ชิงจังหวะกันอยู่นะครับสกอร์ยังเท่ากันตอเรล่า
Martial.
จ่ายไปตรงนั้นโดนประกบอยู่แต่ว่าอริกาดเอาตัวรอดมาได้ครับ
Vardy is flagged offside.
มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับวาดี้ หนุนสูงไปนิดเดียวเท่านั้นเองฮะ คุณโอมก็เข้าร่วมแข่งขันกับ BCL เรานี่เป็นซีซั่นแรกนะครับส่วนคุณป๊อกก็มีประสบการณ์แข่งกับเรามา 2-3 ครั้งแล้วนะครับถือว่าทั้งคู่ทำผลงานได้ดีทีเดียวครับมาถึงนัดชิงวันนี้นะฮะไม่ว่าใครจะคว้าแชมป์ก็ถือว่าเป็นแชมป์ครั้งแรกที่สุดยอดครับซานโชแทงมาให้กับฟิลิกซ์
And he's there to cut it out.
เห็นซานโชแล้วนึกถึงข่าวซานโชแล้วหงุดหงิดครับท่านผู้ชม โอ้ย ทำไมไม่มา
He's got
เอาละครับไหลไปให้กับพื้นที่ว่างครับฟิลิกซ์แล้วอาโนหลุดไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมฟิลิกซ์เปิดตัดเข้ามาวาดี้จับแล้วยิงสวนไปเลยครับโอ้โหไม่เข้ากรอบมา ดูฮะอาโนเติมขึ้นไปอีกแล้วครับแล้วลงมาไม่ทันครับฟิลิกซ์หลุดครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายแล้วตวัดเข้ามาวาดี้แหมจ่ายตัดหลังไปหน่อยแต่ว่ายังไปกวาดบอลมาได้แต่ยิงจังหวะสุดท้ายไม่เข้ากรอบครับเจมี่วาดี้ พลาดโอกาสยิงขึ้นนำไปอย่างน่าเสียดายครับคุณป๊อก การแข่งขัน BCL ในรอบต่อไปนะครับผมไม่มีซีซั่นไร้บอลดำแล้วนะครับ ก็สลับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับในรอบต่อไปก็จะมีซีซั่น full ตำนานครับท่านผู้ชมรอติดตามรับชมนะฮะเราจะได้ส่งท้ายนักเตะตำนานหลายคนนะฮะที่จะไม่มีต่อใน
Sancho
PES 2021 ครับ ฮาแลนด์ ครับมาด้านซ้ายอาเซนซิโอเจอกับลูดิเกอร์ยกเข้าไปด้านในแล้วเลยไปหมดเลยครับกิมเป้มงเคลียร์มาแล้วตอเรล่าถึงบอลก่อนครับทดเวลาถึงนาทีครับวางยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับก็ยังเจ้ากันไปอยู่นะฮะ1-1นะครับการครองบอลนะฮะคุณป๊อกดีกว่าเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าโอกาสการทำประตูมีพอๆกันนะครับคนละ
plays it out to the wing.
2-3 ครั้งนะฮะท่านผู้ชมสกอร์ก็ยังเท่ากันอยู่รูปเกมโดยรวมนะครับผมก็ยังสูสีนะฮะเป็นจังหวะของเกมสุดๆครับผมเป็นซีซั่นไร้บอลดำนะฮะนักเตะในชุดนี้ก็เป็นนักเตะบอลทองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นฝีมือนะฮะจังหวะเกมนะครับต้องมีความนิ่งนะฮะเราไม่ได้พึ่งพาค่าพลังแล้วก็ความสามารถของนักเตะอย่างเดียวนะครับเหมือนกับซีซั่นอื่นนะฮะที่มีค่าพลังสูงๆนะครับตันทะลุ100บ้าง90ไปปลายบ้างนะครับถือว่าซีซั่นนี้นะครับผมก็ใช้ฝีมือเป็นหลักนะครับเอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับซีซั่นไร้บอลดำครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองนะฮะมีการเปลี่ยนตัวสำรองหลายคนทีเดียวนะครับ บอลอยู่ที่แม็กซิแมง
And it's Draxler.
ดัสเลอร์ก็ลงมาแทนโอเดกาดนะครับยืนเป็น AMF เลยนะฮะวาดี้ตวัดมาให้กับแม็กซิแมงแม็กซิแมงแทงให้กับฮาแลนด์ครับแต่ว่า
It's offside.
มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับยืนสูงไปหน่อยฮะ
Yes, it is.
โอ้โห29เลยครับ ตอนนี้ทางฝั่งของคุณป๊อกก็ส่งฮาแลนด์ลงมาเหมือนกันนะครับถอดแรชฟอร์ดออกไปนะฮะ วางยาวมาครับ
Kolasinac.
อ้าวแล้วไม่ได้เล่นบอลต่อครับฮา แลนด์ลงไปล้วงบอลต่ำได้
That's the end of that. It all started well enough.
บอลด้วยครับ ตอเรล่าดักสเลอร์อาเซนซิโอครับฮาแลนด์ประจำตำแหน่งต่อครับฮาแลนด์เล่นสั้นๆให้กับวาร์ดี้ครับตวัดมาให้กับแม็กซิแมงโอ้โหโล่งแล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้ปั่นก้อยเอาละครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณป๊อกโอ้โห เหมือนว่า กองหลังของคุณโอมเนี่ยจะวิ่งตามประกบฮาแลนด์ไปนะฮะที่วิ่งกลับไปรับบอลนะฮะแล้วพอแทงมาให้กับแม็กซิแมงก็หลุดเลยครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหตัวป่วนครับฮาแลนด์
Starting again by the skin of That's how you play
แล้ววิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับแม็กซิแมงเติมขึ้นมาแล้วหลุดเลยครับไม่มีใครประกบครับโอ้โหนะฮะแนวรับของคุณโอมก็คงหงุดหงิดกันไปตามๆกันครับ
Ruthless with the finish. Stunning
หลุดมาได้ยังไงไม่รู้ครับมาจากไหนไม่รู้ครับ เอาละครับคุณป๊อกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ ยิงได้ก่อนนะฮะแล้วก็โดนตีเสมอตอนนี้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับจากอแลงแซงแม็กซิแมง นาทีที่52แต่ว่าก็ยังมีเวลาอีกเยอะครับ ยังเหลืออีกประมาณ40นาที ครับ
Well, this is what we've been waiting for.
ให้แก้ตัวสำหรับ คุณโอม ห่างแค่ประตูเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อ้าวแล้วอาเซนซิโอครับปล่อยบอลไหลออกข้างไปเลยฮะ
Pedro.
แม่ผิดจังหวะไปหน่อยครับ เสียบอล ไปแล้วก็เสียจังหวะไปทำให้คุณป๊อกก็ได้ทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับตอเลล่า
Torreira.
อาเซนซิโอด้านซ้ายเติมขึ้นมาครับ
Caldara.
คันดาร่า
Caldara goes looking.
วาดี้ จับแล้วจะจ่ายคืนให้กับอาเซนซิโอครับตัวนั้นมีซานโชลงมาช่วยครับท่านผู้ชมฟิลิกซ์เอาละครับคุณโอมจะสวนกลับบ้างนะครับฮาแลนด์ไม่วิ่งครับท่านผู้ชมจ่ายสั้นๆครับเล่นกับฟิลิกซ์แล้วฟิลิกซ์โอ้เสียจังหวะไปครับท่านผู้ชมอ๋อแต่ยังได้เล่นต่อครับอาโนจ่ายเลียดไปตรงกลางครับ ผมถึงด้วยครับฮาแลนด์ให้กับฟิลิกซ์ได้ซัดเรียบร้อยครับอ้าวตีเสมอได้แล้วครับคุณโอม
And it's played forward.
2-2 จากเชียวฟิลิกซ์ครับ
They just will not lie down.
โอ้ โหกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับแม่ จ่ายไปจังหวะนี้
Well, you don't be thinking about that.
เหมือนจะเสียบอล นะฮะแต่ว่าบอลมันก็
I think they've perfected that on the training ground.
เลยไปถึงฮาแลนด์ครับก่อนที่จะจ่ายนิ่มๆนะฮะใส่พานให้กับฟิลิกซ์
They really commit forward in numbers too.
แล้วยิงแบบไม่มีใครประกบกันท่านผู้ชม
It was all very well drilled.
ดูฮะมียึกมียักนิดนึงนะครับพิมเมมเบ้ โอ้โหแล้วแทงมาแบบนี้ฟิลิกซ์ก็ล่อเป้าเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับไม่มีใครยอมใครง่ายๆแล้วครับคู่นี้คุณโอมก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับไหนๆก็มาถึงนัดชิง แล้วต้องใส่กัน
So all square and not for the first time.
เต็มที่ครับ ทำเกมลุกขึ้นใหม่ครับคุณป๊อก
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
ดักสเลอร์
You can easily lose focus and then bang,
วนอยู่หนึ่งรอบครับก่อนที่จะคืนมาที่คันเดล่า
played back again.
ตอเลล่า
Torreira.
จ่ายมาให้กับดักสเลอร์ครับอาเซนซิโอ ข้างหน้า มีวาดี้ขอบอลครับจ่ายไปให้กับวา
And here's Vardy.
ดี้พลิกสวยครับท่านผู้ชมแล้วโอ้โหพลิกหนี
Gets the
มิลิเตาได้
Striding forward, facing goal.
แต่ก็มีอินาโมโตะครับลงมาช่วยเอ้าแล้วมันยังเคลียร์ไม่ขาดครับต้องเคลียร์ให้ขาดยังไงโอเคครับ
This could fall anywhere. It's a very good battle there.
ปลอดภัยครับแหม เกือบไปเหมือนกันครับคุณโอม
Terrific to watch.
จังหวะคุกคิกอยู่หน้าประตูฮะ จากซ้ายไปขวาสุดเลยครับแต่ว่าแม็กซิแมงครับหมาตัดเกมได้ครับดักเซอร์
Draxler.
ฮาแลนด์ตวัดมาให้กับวาดี้ครับเล่นสั้นๆให้กับอาเซนซิโอครับแต่ว่าตรงนั้นติดซานโชครับลาบิโอเปิดไว้ครับจะสวนได้หรือเปล่าครับอาเซนซิโอแล้วฮาแลนด์วิ่งครับทางซ้ายสุดก็มี
Forward it goes.
<laughs> แล้วจ่ายไปเข้าพุงของฮาแลนด์ครับจุกไปเลย
Draxler.
แม่ จ่ายไปเข้าพวกเดียวกันเองนะฮะแต่ว่าเสียจังหวะไปเลยครับ
And here's Vardy.
นะฮะคุณป๊อกจะทำเกมลุกมาอีกครั้งหนึ่งครับฮาแลนด์ด้านขวามีแม็กซิแมงครับแม็กซิแมงข้างหน้ามีคอเลสซินะครับ หมุน fake หนึ่ง
Gorgeous control there.
ทีแล้วโอ้โหยังหมุนครับเกือบเสียเหลี่ยมไปแต่ก็ยังได้บอลอยู่แต่ว่าจ่ายไปเสียครับไปเข้าทางเรบิโอ
Rabiot plays it forward.
ต้องระวังจังหวะสวนกลับของคุณโอมก็เลยครับตอกส้นมาให้กับอาเซนซิโอครับสวยครับฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์โอ้โหวิ่งช้าครับท่านผู้ชมต้องรอนิดนึงครับด้านซ้ายมีเติมครับคอเลสซินักเบิร์นให้ กับฮาแลนด์ครับ speed ไปแล้วจะเบียด
He's found his man. Timely intervention.
ไม่ผ่านมิลิเตา แม่
Could have been in, just needed a better final ball.
ค่อนข้าง ที่จะ speed น้อยนะฮะท่านผู้ชมฮาแลนด์ต้องใช้จังหวะจริงๆ
Ah, quality deserted them when they really needed it.
ครับ บอลระดับนี้นะฮะบอลสีบอลทองนะครับนักเตะบางคนก็อาจจะมีจุดอ่อนในบางจุดนะฮะ
Torreira set up one goal so far.
บอลอยู่ที่แม็กซิแมนครับยัดไปให้กับฮาแลนด์ตวัดมาให้กับดักเลอร์ดักเลอร์คือจะคืนให้กับฮาแลนด์ครับไม่ผ่านครับ
Draxler.
ต้องเปิด bomb ไปก่อนครับแล้วขึ้น2คน ได้เล่นหรือเปล่าครับ
Look, this can still go either way.
คุณโอม
It might be flowing one way, but there's still time for some
ซานโช นี่ <laughs> แหละครับถ้าเรากดส่งไปแล้วเนี่ยมันจะยกเลิกไม่ได้นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเปลี่ยนทิศทางครับ เปลี่ยนไปส่งตัวที่ ปลอดภัยกว่านะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมจังหวะที่กดส่งแล้วกดยกเลิกไม่ได้นะครับให้เราเปลี่ยนทิศทางการส่งนะฮะเปลี่ยนส่งให้ตัวอื่นแทนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเหลี่ยมเสียจังหวะแล้วก็บอลออกข้างไปดีไม่ดีก็โดนฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยแย่งไปนะฮะท่านผู้ชม หวังว่าใน PES 2021 นะครับจังหวะแบบนี้เกมคงจะปรับปรุงให้เรานะครับ มีการเปลี่ยนตัวสำรองครับในช่วงท้ายเกมนะครับ เหลือเวลาประมาณ10นาทีเท่านั้นครับ อาเซนซิโอถูกถอดออกไปครับส่งแม็กเนียลลงมา บอลเป็นฝั่งของคุณป๊อกครับมิลิเตา
Rudiger.
ฮาแลนด์ก็ถูกถอดออกไปนะครับส่งลูก้าโยวิชลงมานะครับเป็นจังหวะบุกของคุณป๊อกครับมิลิเตามาด้านซ้ายครับคันดาร่าจะให้กับอาเซนซิโอครับติดเจสซี่ลินการ์ดโอ้โหคุณโอมส่งเจสซี่ลินการ์ดลงมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมจะเป็น
Caldara.
super sub หรือเปล่าครับโยวิชจ่ายมาให้กับลินการ์ดครับท่านผู้ชมโอ้โหแบบนี้ยกเข้าไปลูก้าโยวิชขึ้นของโอ้โหเข้าไปแล้วโอ้เป็น
Out to the right. Lingard.
super sub ครับ2ตัวสำรองครับ super assist กับ super goal โอ้โหเจสซี่ลินการ์ดครับลงมาแล้วเป็น assist เลยฮะท่านผู้ชมแหม
That's how you play on the counter.
โอ้ยกมาให้กับลูก้าโยวิชครับโขกทำประตูได้ด้วยครับ 2ตัวสำรอง
Quick, decisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
เอาละครับคุณโอมจากที่โดนนำมาตลอดนะฮะตอนนี้นำบ้างแล้วครับ 3-2 แล้วกำลังจะหมด
Well, it's an inspired substitution.
เวลาครับ ท่านผู้ชมเหลือ 5 นาที
Terrific move by the boss.
เท่านั้น
That's how you make an impact as a sub.
โอ้ โห
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
แชมป์จะกำลัง เป็นของคุณโอมหรือเปล่าครับ เด็กซ์เลอร์ไหลมาให้กับฮาแลนด์โอ้โหไม่ยิงแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้โอ้ล้ำหน้าครับโอ้ฮาแลนด์ไม่ยิงครับ
What an introduction.
โอ้น่าจะกดส่งต่อ
Certainly could have and should have made more of that.
เนื่องนะฮะท่านผู้ชมนี่แหละครับอย่างที่บอกกดส่งแล้วมันยกเลิกไม่ได้ครับ โอ้โห น่าเสียดายแทนคุณป๊อกครับ โอ้โอกาสทองครับท่านผู้ชมโอ้โห หัวเสียหัวร้อนแล้วครับแต่ก็ไม่แน่ว่าคุณป๊อกอาจจะตั้งใจส่งให้กับวาร์ดี้ด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่แต่สุดท้ายก็ไม่
Poorly directed kick from the keeper.
เป็นประตูครับ
He's given it away.
อ้าวได้เล่นบอลต่อครับฮาแลนด์ จ่ายไปเสียอีกแล้วครับ
Very well to intervene.
ต้องคืนหลังมาเลยครับตอนนี้เวลาก็เหลือ
Just a few more moments for them to hang on.
1-2 นาที เท่านั้นครับกำลังจะ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ได้ทำ เกมลุกขึ้นมาครับเด็กซ์เลอร์วาร์ดี้เอาละครับเอ้าทำไมตรงนั้นมีมิลิเต้าอยู่คนเดียวครับท่านผู้ชมเกือบไปเหมือนกันครับเมื่อสักครู่เกือบหลุดนะฮะ
And it's played forward.
แม่ เกือบจะหมดเวลาแล้วถ้ามาพลาดเอาแบบนี้เนี่ยน่าจะหัวร้อนหัวเสียแน่นอนครับแม็กซิแมงได้ทำเกมลุกขึ้นมาครั้งครับวาดี้
And here's Vardy.
วาดี้วาดี้พลิกแล้วยัง ไงครับไหลไป
Cuts it out.
อ้าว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 ยังไงครับท่านผู้ชมโอ้ส้มหล่นครับโอ้เป็นจังหวะหน่วงครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจครับแต่ว่าส้มหล่นให้กับเด็กซ์เลอร์ไปแล้วครับท่านผู้ชมตีเสมอแบบ สุดงงครับแบบนี้ โอ้โห
Duly punished.
เกิดอะไรขึ้นครับ ดูครับ คือบอลพอสัญญาณมันมาเนี่ยก็บังคับไม่ทันแล้วไงฮะใครคงเจอแบบนี้นะฮะจังหวะโอ้โหจังหวะหน่วงแล้วหลุดไป เหมือนเน็ตจะหลุดแต่ว่าก็ไม่หลุดนะฮะแล้วมาเอาเป็นจังหวะช่วงนี้พอดีครับท่านผู้ชมช่วงจังหวะที่ผู้รักษาประตูได้บอลแล้วเลี้ยงบอลออกมานะฮะ แล้วสกอร์เนี่ยกำลังจะได้แชมป์อยู่แล้วครับคุณโอม ครับ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วครับแบบนี้แล้วหมดเวลาการ
So nothing between them in 90 minutes, and we are in for extra time.
แข่งขันไปเลยครับท่านผู้ชม เสมอ 3-3 ครับ
Yeah, this has been a hard-fought game,
จะต้อง ต่อเวลา พิเศษแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ โห
This get a healthy dose of pride and ambition, and sometimes that isn't rewarded with goals, just like
โอ้โหครับ กำลังจะ มือนึงเนี่ยถือถ้วยแล้ว
I've seen a lot worse though.
นะฮะท่านผู้ชมจะคว้าแชมป์อยู่แล้วนะครับแต่เป็นจังหวะ
Fitness and fatigue, the key factors now as we head for extra time.
สุดท้ายของเกม นะฮะมีหน่วงแล้วเหมือน จะ เน็ตจะเสียสัญญาณไปทั้งคู่หรือเปล่าครับ
Hostilities have already resumed.
โอ้โห พลาดเลยครับแบบนี้ แต่ก็ต้องดำเนินต่อไปครับฟิลิกซ์ยิงไกล
Shot a goal!
ยังติดเซฟครับ
Oh, should have put that away.
แม่ ผ่านไปแล้ว ก็ต้องผ่านไป
It's a very watchable game, isn't it?
ก่อนนะครับต้องเล่นให้จบครับ
Any goal from here could well be the winner.
แม่ เป็นลูกเตะมุมครับ อาโนโยนเข้าไปขึ้นได้มงแล้วโอ้โหมีตัวเฝ้าเสาครับแม็กซิแมง มา
Tries to get it clear.
ช่วย super save อีกแล้วครับยังได้อยู่อีดามาต่อยิงโอ้ไม่เข้ากรอบ โอ้โห
Find the finish.
ยิงต่อเนื่องหลายจังหวะนะครับคุณโอม จากจังหวะฟิลิกซ์แล้วก็ลูกโขกแล้วลูกยิงไกลครับยังได้แต่มุมอีกครั้งหนึ่งครับอาโนโยนเข้าไปลูบาดิเอสขึ้นมาเอาละครับมีโอกาสแม็กนิลยิงโอ้โห น้ำหนักไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โหไปเข้ามือของซิลิกู ต้องระวังครับต้องระวังสวนกลับครับตอนนี้กองหลังลงมาหมดหรือยังครับ
Before the ball was lost.
ต้องเอาชัวร์ไปก่อนครับคืนไปตั้ง
Save from up here, I know.
ทีเมเลส คุณโอมจากที่เราคิดว่าเขาน่าจะหัวเสียจากจังหวะที่โดนประตูตีเสมอแต่ว่า
Alexander Arnold hoists it forward.
กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ทำเกมลุกได้อย่างต่อเนื่อง
Pepe
ครับ
to read it and intercepts.
แหมเหมือนฮึกเหิมมานะฮะท่านผู้ชมนี่แหละครับ
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
สปิริตสุดยอดครับ เราจะเพิ่งหัวเสียกับสิ่งที่ผ่านมาครับแก้ตัวแล้ว
The movement was good, but the pass lacked authority, a
ก็เล่นให้เต็มที่ก่อน นะฮะให้หมดเวลาก่อนแล้วครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
cause of mild frustration.
บอลอยู่ที่แม็กนิวครับไม่มีใครเข้าก็ speed ไปเต็มที่แล้วขอยิงอีกครั้งหนึ่งครับ
Shooting chance!
วันนี้ซิลิกู
Oh, the ball's come loose, and they've been caught out here.
บินเซฟอย่างสุด มันหลายจังหวะแล้วครับลินการ์ดทำบอลเสียออกข้างไปครับ
It'll be a throw-in.
แต่ก็ยังได้ทุ่มต่อเนื่องนะฮะนี่ได้ทำเกมลุกต่อเนื่องเลยครับคุณโอม โยนเข้าไปลินการ์ดเล่นง่ายไป
Battles to win it back.
<laughs> ออกข้างไปครั้งหนึ่งครับ แหมจากที่เราคิดว่าคุณโอมน่าจะหัวเสียแต่ดูเหมือนว่า สปิริตนะฮะ เล่น กลับมาให้ได้ครับเสียแล้วเสียไปนะฮะ สุดยอดจริงๆครับโยนเข้าไปติด บล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ
Ball's loose, who's getting there?
ต้องเคลียร์ออกมาก่อนตอนนี้เหมือนคุณ ป๊อกก็เงียบ
And he's there to hook it away.
ไปเลยนะฮะท่านผู้ชม ดักสเลอร์มาที่ลินการ์ดครับไม่ได้ครับท่านผู้ชม อ้าวอ้าว <laughs> อย่าประมาทลินการ์ดนะครับ
Time, extra time.
หมดเวลาการแข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับท่านผู้ชม
Well, there's plenty of potential for a final twist in this
ยังทำอะไรกันเพิ่มไม่ ได้นะครับ
I think there's bound to be some late drama in the final
ประตูใน 90 นาทีก็คือ 3-3 ตอนนี้ยังยิงเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวต้องมาวัดกันอีกในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกครึ่งหนึ่งนะครับถ้ายังทำอะไรก็ไม่ได้อีกนะครับก็จะ
And we're off for the final time.
ได้เห็นการดวลลูกจุด โทษของคู่ชิงชนะเลิศซีซั่นนี้ครับ
This really has been thrilling.
โอ้โหแด็กซ์เลอร์หมุนได้ สวยครับ
Both sides going at it.
ฮาแลนด์วา ดี้
And now for the final bout.
จะจ่ายคืนให้กับฮาแลนด์ครับติดบล็อกครับเอาละฮะคุณโอม แย่งบอลกลับมาได้แล้วก็กำลังจะทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับ
Alexander Arnold.
กำลังใจยังมีนะฮะตอนนี้ ลินการ์ด ดักซ์เลอร์ มาด้านซ้ายครับโยวิสพลิกแล้วจะคืนให้กับ
Kimpembe does well there, alert.
ฟิลิกซ์ครับแต่ว่าก็ไปเข้าทางแนวรับของคุณป๊อก แม็กซิแมงตอเรล่า จ่ายไปแล้วลาบิโอหมดแรงแล้วนะครับ stamina หมดแล้วนะครับตอนนี้ อินาโมโตะ ลาบิโอหมด
Rabiot
แรงอยู่นะฮะ
just brushed off the ball there.
นั่นนะครับ ต้องกวาดบอลนะครับไม่โดนบอลไม่โดนคนด้วย ครับ
Now it's Vardy.
วาดี้พลิกแล้วด้านซ้ายมีเติมครับอาเซน ซิโอดวลกับอาโนเกือบจะหมดแรงแล้วเหมือนกัน
And it's got through. It's been intercepted, and that will come to nothing.
ครับ แล้ว คืนไปที่เมเลตได้ครับ ต้องระวังกันสุดๆนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยิงไม่ได้ก็ต้องไม่เสียครับ
Lingard.
ฟิลิกซ์ก็หมดแรงเหมือนกันนะ <laughs> อินาโมโตะก็หมดแรงเหมือนกันโอ้โหตอนนี้นักเตะแต่ละคน
Now the counter.
แรงแทบไม่เหลือแล้วครับไหลไปแล้วฮาแลนด์ถลำอีกแล้วครับแม่
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
จังหวะแทงทะลุ ช่อง ก็ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับฮาแลนด์ในแม ตช์นี้ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณป๊อก แม็กซิแมนครับทุ่มมาให้กับฮาแลนด์
And it's Vardy.
วาดี้พลิกรอจังหวะนิดนึงครับมิลิเตาเข้าดีๆครับแต่ว่าก็ไปเสียให้กับวาดี้ครับอาเซนซิโอเติมขึ้นมาจับพลิกหนีแต่ว่าไม่ผ่านอาโนครับเบิ้ลคืนให้กับอาเซนซิโออีกครั้งหนึ่งยกเข้าไปแล้วไม่มีใคร
Vardy proving impossible to wrestle off the ball.
แหมฮาแลนด์ยืนไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไปหน่อยนะครับหลายๆจังหวะที่ผ่านมาครับเอาละครับหมดเวลาการแข่งขันในช่วงต่อ
Goalkeeper's ball. Still inseparable.
เวลาพิเศษครึ่งหลังครับยังทำอะไร
We have penalties.
กันไม่ได้ครับ
The applaud the sheer
ยังเสมอกันอยู่ที่ 3-3ครับคู่ชิงชนะเลิศ
tenacity on show.
BCL ซีซั่นที่ 28 ซีซั่นไร้บอลดำครับเราจะต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษครับท่านผู้ชม เอาละ ครับ
Pressure and nerve. After two inconclusive hours, it is penalties.
ทางฝั่งของคุณโอมจะเป็นผู้ยิงก่อนครับลูก้าโยวิสครับยิงไปด้านซ้ายครับโหติด เซฟซิลิกูเอาละครับโอ้ถ้าพลาดลูกแรกแบบนี้เนี่ยโอ้โห
Keeper's read that beautifully. Desire
กดดันสุดๆครับ
Great save. And so the captain steps up.
คนแรก ของคุณป๊อกครับเจมี่วาร์ดี้ดวลกับอเล็กซ์เมเลตครับวาร์ดี้เหยาะขาแล้วยิงไปด้านขวาครับ
Perfect penalty. Well, he strolled up and struck that with great confidence.
เมเลตไม่ขยับนะฮะ 1-0 ครับคุณป๊อกขึ้นนำไป
That's a superb spot kick.
แล้ว
From one behind.
คนที่2 ของคุณโอมครับเชียวฟิลิกซ์ดวลกับซิลิกู ฟิลิกซ์ไปที่เดิมครับด้านซ้ายแต่ว่าซิลิกูบิน
That's how it's done. He made the keeper commit.
ไปด้านขวาครับ
Yeah, it's a guessing game for the keeper, and he guessed wrong.
1-1 ครับแต่ ว่าคุณป๊อก ยิงน้อยกว่าครับคนที่
So, the second man in line.
2ของคุณป๊อกครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเท้าซ้าย ค่อยๆเหยาะครับแล้วเลือกเหยาะแล้วยิงไปด้าน ขวาครับแม่
Good take. Keeper committed himself.
Good penalty.
2-1 ครับ
Completely wrong-footed the keeper.
คนที่ 3 ของคุณ โอม
So this one to restore parity.
ตไวแม็กนิวครับจากเบอร์ลี่เลือกยิงไปตรงกลางครับยิงซัดเข้าไปตรง
I thought he did really well to hold his nerve there and score that penalty.
กลาง ซิริโก เลือกที่จะบินไปด้านขวาของตัวเองนะครับ
The third man in the queue.
2-2 ครับแต่ว่ายิงน้อยกว่าครับคุณป๊อกอาเซนซิโอจากเรอัลมาดริดครับยิงไปด้าน
Keeper's gone the wrong way.
ขวา
Brilliantly done.
3-2 ครับ
Never took his eye off the keeper either.
คนที่ 4 ของคุณ โอม
From one behind.
เจสซี่ลินการ์ดครับ <laughs> จะเป็นตัวพลิกล็อกหรือเปล่าครับลินการ์ดยิงเยอะๆแล้วติดเซฟโอ้โหลินการ์ดยิงไม่เข้าครับท่านผู้ชม
Oh, what a save! He's got his teammates proud
โอ้ เอาละครับถ้าคุณป๊อกยิงเข้าครับชนะไปเลยนะครับอลังแซงแม็กซิแมงค่อยๆเหยาะค่อยๆเหยาะค่อยๆเหยาะครับพรุ่งนี้จะยิงหรือเปล่าครับยิงเข้าไป
Meret must save it.
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ยังยิงจุดโทษอยู่เลยครับมาอยู่กลางสนามได้ยังไงไม่รู้ครับแม็กซิแมงแล้ววิ่งไปกอดผู้รักษาประตูโอ้โหก็เป็นทางฝั่งของคุณป๊อกดูเบียนะครับเอาชนะจุดโทษ
Oh, this is
คุณโอมและทินันไปได้นะครับในการ แข่งขัน BCL ซีซั่นที่ 28 คู่ชิงชนะเลิศครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะท่านผู้ชมอาจจะมีดราม่าในจังหวะที่คุณโอมเสียประตูในจังหวะที่เน็ตหลุดในช่วงท้ายเกมครับท่านผู้ชมทั้งสองท่านเนี่ยมีการตกลงกันแล้วก็แข่งกันอีกแมตช์หนึ่งนะฮะผลปรากฏว่าทางฝั่งของคุณป๊อกนะครับก็เอาชนะไปได้3-1ในแมตช์ที่2นะครับต้องนับถือสปิริตทั้งคู่จริงๆครับท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดนะครับคุณโอมก็เล่นได้อย่างสุดยอดแม้จะมีจังหวะที่ทำให้หัวเสียแต่ก็เล่นต่อเนื่องได้อย่างสุดยอดจริงๆครับส่วนคุณป๊อกนะฮะก็ต้องชื่นชมนะฮะถึงแม้ว่าจะชนะไปแล้วก็ไปแข่งแก้ตัวอีกแมตช์หนึ่งก็ชนะ2แมตช์นะครับถือว่าคลายข้อกังขาครับสุดยอดทั้งคู่ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด
as the heroes celebrate, but right now, it's unbelievable experience. I can really
subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันซีซั่นต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ